สวัสดีครับ จิตดีมีสุขกลับมาอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังสักนิดดีกว่าว่าในแต่ละ ช่วงของการตั้งครรภ์นะครับ หรือว่าระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยมันส่งผลกับอารมณ์จิตใจยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับว่าการตั้งครรภ์เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากเลยนะ หรือเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับของร่างกายเนาะ เพราะว่าอยู่ๆเรากำลังจะต้องมีการสร้างตัวอ่อนนะครับ หรือทารกในครรภ์เนี่ยนะครับ ซึ่งต้องอาศัยทั้งฮอร์โมนนะครับ ทั้งเรื่องของแร่ธาตุต่างๆ รวมถึงโปรตีนต่างๆเนี่ยปริมาณมากมายเลยนะครับ เพราะนั้นไม่ใช่แค่ร่างกายของคุณแม่เท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ แต่การเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ใจคอก็เกิดขึ้นได้นะครับ รวมถึงฮอร์โมนที่เกิดขึ้นระหว่างการตั้งครรภ์หลายตัวนะครับ ก็มีอิทธิพลกับความรู้สึกนึกคิดได้เช่นกันเนาะ ทีนี้เนี่ยเวลาเขาท้องหรือตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ เวลาเขาดูเรื่องนี้เขาจะแยกเป็นไตรมาสก็คือสามเดือน สามเดือน สามเดือนเนาะ เพราะฉะนั้นในช่วงของไตรมาสแรกเนี่ยจะสังเกตว่า ลักษณะของอารมณ์ใจคอเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป คุณแม่ทั้งหลายก็จะสังเกตว่าอาจจะมีอารมณ์หลากหลายนะครับ เช่นบางคนก็ร่าเริง เพราะว่ากำลังรู้สึกดีกับการที่กำลังจะมีสมาชิกใหม่นะครับ หรือบางคนก็มีความรู้สึกว่าเศร้าง่ายขึ้นนะครับ วิตกกังวลเนาะว่าเอ๊ะจะดูแลอย่างไร หลังจากนี้เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรจะจัดการแบบไหนนะครับ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของภาวะที่รู้สึกว่าไม่ชัดเจนสับสนจะมีลูกดีไม่มีลูกดีทั้งๆที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ สิ่งสำคัญมากหลายคนก็อาจจะมีความวิตกกังวลในช่วงไตรมาสแรกเรื่องของสุขภาพของลูกนะครับ โดยเฉพาะเหมือนกับที่เราทราบกันว่าในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่การตั้งครรภ์นั้นยังไม่ได้มั่นคงมาก หรือถ้าตัวอ่อนหรือทารกในครรภ์เนี่ย ไม่มีความแข็งแรงหรือไม่สมบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะด้านพันธุกรรมเนาะ เช่นมีโครงสร้างทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถเติบโตต่อได้เนี่ยก็จะเกิดภาวะการแท้งเกิดขึ้นเนาะ หลายคนเนาะพออยู่ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยบางทีก็จะรู้สึกกังวลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งครรภ์ต่อไปในไตรมาสถัดๆไปเนาะ ในส่วนของไตรมาสที่สองนะครับ อารมณ์ของคุณแม่ก็จะเริ่มคงที่มากขึ้นเนาะ เพราะว่าเริ่มมีการตั้งครรภ์ได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็เริ่มยอมรับการตั้งครรภ์ของตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยคุณอาจจะต้องรับมือกับอาการแพ้ท้องด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ตั้งแต่ประมาณ เดือนที่สองเนาะ แปดสัปดาห์ขึ้นไปก็จะเริ่มมีความรู้สึกไม่สุขสบายนะครับ จากอาการที่เราเรียกว่าอาการแพ้ท้องนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงไตรมาสสองก็จะเป็นอันหนึ่งซึ่งอาจจะต้องอาศัยการประคับประคองจากคนรอบข้างใกล้ชิดนิดนึงเนาะ แล้วก็เรื่องของการดูแลเรื่องโภชนาการ เพราะช่วงนั้นกินน้อยนะครับ ความรู้สึกหิวอยากกินเนี่ยบางทีมีแต่กินได้ลำบากมากนะครับ ไตรมาสที่สองเนี่ย ในช่วงที่เราเริ่มรู้สึกมั่นคงขึ้นนะครับ เริ่มมีความรู้สึกผูกพันมากขึ้นคุณแม่หลายคนก็จะอยู่ในช่วงนี้ด้วยการที่จะพยายามหาความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับการดำเนินการตั้งครรภ์การคลอดอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าหลายคนก็จะเริ่มอยากลุ้นละเพราะว่าเริ่มมีปฏิสัมพันธ์เด็กหรือลูกในครรภ์ก็จะเริ่มดิ้นนะครับก็อาจจะรู้สึกถึงประสบการณ์ภายในร่างกายแบบใหม่ๆนะครับส่วนในเรื่องของไตรมาสที่สามนะครับซึ่งถือเป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณแม่หลายคนก็จะเริ่มมีอารมณ์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับทั้งตื่นเต้นทั้งกังวลหรือบางคนก็รู้สึกว่า มันใจร้อนอะนะครับอยากเจอลูกไวๆเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าตลอดช่วงระยะเวลาการตั้งครรภ์ของมนุษย์เนี่ยประมาณสัก สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ สัปดาห์เนี่ยนะครับมันจะมี อิทธิพลของหลายส่วนที่เข้ามาโดยเฉพาะหลักๆเนี่ยจะมาตั้งแต่เรื่องของฮอร์โมนนะครับอันนี้เกิดขึ้นจากตัวของร่างกายเองเลยละนะครับเพราะนั้นอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ต้องเจอการเปลี่ยนแปลงซึ่งมีผลต่ออารมณ์นะครับอันที่สองคือหลายคนก็มีความเครียดที่เข้ามาเช่นเรื่องของความกังวลเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของสุขภาพและขณะเดียวกันก็อาจจะมีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยจะสังเกตว่าหลายๆกิจกรรมนะครับของครอบครัวนี่ก็จะเปลี่ยนไปเนาะที่สำคัญก็คือเรื่องของการได้รับการ support นะครับอาจจะต้องมีคนคอยรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจรวมถึงสภาพอารมณ์ที่ไม่มั่นคงเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวคุณแม่เองก็อาจจะต้องมีเราเรียกว่าสติรับรู้ตนเองมากขึ้นด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเวลาอารมณ์มันสวิงมากๆเนี่ยแล้วไม่สามารถที่จะ control ได้เนี่ย อันนี้ก็จะป่วนกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คงต้องเริ่มต้นจากคุณแม่เองนะครับทีนี้การรับมือที่สำคัญให้เราสามารถจะผ่านพ้นช่วงระยะเวลาการตั้งครรภ์แบบมีสุขภาพจิตที่มั่นคงเนี่ยนะครับอันแรกต้องเริ่มต้นจากการที่เราได้รับการพักผ่อนที่เพียงพออันนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำมากเลยนะการที่เราได้พักผ่อนอย่างเพียงพอเนี่ยก็จะเป็นโอกาสให้ร่างกายสามารถที่จะ มีโอกาสในการสร้างทารกที่แข็งแรงนะครับอีกอันนึงก็เรื่องโภชนาการอาหารนี่ถือว่าเป็นถือเป็นความสำคัญมากเลยในระหว่างการตั้งครรภ์นะครับเพราะว่าเราจะต้องมีสารอาหารเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากเลยรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักตัวก็จะขึ้นนะครับเพราะว่าในระหว่างการตั้งครรภ์นี้ร่างกายต้องสะสมสารที่มีประโยชน์สำหรับการที่จะไปพัฒนาตัวอ่อนหรือทารกของเรานะครับรวมถึงการจัดตารางการออกกำลังกายที่เหมาะสมด้วยนะครับไม่ใช่ท้องแล้วไม่ออกกำลังกายนะครับสำคัญมากไม่งั้นเดี๋ยวกล้ามเนื้อหรือเรี่ยวแรงในการที่จะดำเนินการคลอดมันจะไม่แข็งแรงพอนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการออกกำลังกายเบาๆตามแต่ละช่วงของการตั้งครรภ์นะครับรวมถึงหากิจกรรมต่างๆที่ผ่อนคลายนะครับบางคนก็ฝึกที่จะฟังเพลงนะครับพอเราพบว่าแม่ที่มีสุขภาพจิตที่ดีก็ส่งผลต่อทารกในครรภ์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม เรื่องสำคัญอันหนึ่งคือมีโอกาสที่จะพูดคุยกับคนใกล้ชิดบ่อยๆพยายามที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมด้านบวกให้กับตัวเองนะครับรวมถึงในครอบครัวเองก็ต้องพยายามที่จะสร้างบรรยากาศด้านบวกนะครับอะไรที่ดูแนวโน้มจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่สุขสบายใจเราอาจจะต้องหาวิธีการในการสื่อสารแบบที่ทำให้เกิดความราบรื่นมากขึ้นนะครับหรือแสวงหาช่องทางในการที่จะสื่อสารกันให้มัน มีผลด้านบวกนะครับและที่สำคัญในระหว่างช่วงของการตั้งครรภ์คุณแม่ทุกท่านก็ควรจะฝากท้องนะครับนะคุณควรจะฝากท้องทันทีหลังจากที่คุณทราบว่าคุณตั้งครรภ์ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับแล้วก็ขอให้มีชีวิตที่มีความสุขจิตดีมีสุขทุกท่านเลยครับ